ในการเทรดต่อให้คุณรู้ demand supply ต่อให้คุณรู้แนวรับแนวต้านต่อให้คุณรู้กลยุทธ์ Elliott Wave Harmonic หรือรู้อะไรก็แล้วแต่นะที่เป็นจุดเข้าเทรดเทคนิคการเทรดทั้งหมดอะสุดท้ายอะกลยุทธ์ในการวางไม้ก็โคตรสำคัญ เพราะมันจะต้อง money management
คุณมีความฝันที่จะเปลี่ยนชีวิตด้วยการเทรดทองใช่ไหม โอกาสมาถึงแล้ว คอร์สจับมือทำเทรดทองเป็นสำหรับมือใหม่ เรียนรู้จากผู้เชี่ยวชาญตัวจริง สิงหาคมนี้วันที่ 28-29 เรียนออนไลน์ เจาะลึกเทคนิคและพฤติกรรมเฉพาะของกราฟทองคำที่ไม่มีเทรดเดอร์คนไหนบอกคุณ และในวันที่ 31 เจอกันที่หาดใหญ่ เราจะพาคุณจับมือทำให้คุณกลับไปกลายเป็นเซียนเทรดทอง มาร่วมสร้างอนาคตที่ดีกว่าไปด้วยกัน ลงทะเบียนวันนี้เพื่อรับสิทธิพิเศษ เราเชื่อในตัวคุณ และคุณเชื่อในตัวเองหรือยัง
วันนี้นะคะ topic ที่เราจะคุยกันเทคนิคอะไรที่เราควรรู้และต้องมีอยู่ในแผนเสมอ เทคนิคที่เราจะพูดถึงวันนี้ก็คือการวางแผน Money Management นะคะจากในภาพทุกคนเห็นไหมคะว่ามันมีอยู่ทั้งหมด 3 จุด แล้วถ้าเราจะเทรดทั้ง 3 จุดอะเราจะวางแผน Money Management ของเราอย่างไร เราจะวางแผนความเสี่ยงอย่างไร เราจะต้องมีกลยุทธ์จะต้องมีเทคนิคนี้เพราะว่าโอกาสที่ราคาจะปรับตัวลงอะตรงจุดนี้ลงเลยก็ลงได้เหมือนกัน หรือมันถ้ามันไม่ลงมันขึ้นมา supply ค่อยลงก็เป็นได้เหมือนกัน หรือมันหลุดขึ้นไปใช้แนวต้านสูงสุดขอบ supply บนก็ได้เหมือนกันจริงไหมคะ ตรงจุดนี้นะ ถ้าเกิดว่าเราบอกว่าเนี่ยตรงจุดเนี้ยนะราคาเนี่ยมีกลยุทธ์ของเราบอกว่าสามารถเข้าเทรดได้ แล้วเราจะเทรดค่ะ เราจะวางไม้ยังไงล่ะคะ SL อยู่ตรงไหน เราก็ต้องคำนวณที่จากตรงนี้ขึ้นไปเนี่ยโอ้โห ถ้าขึ้นไปอยู่เหนือกรอบโซนอ่ะคือ 1,600 จุดเลยนะ ถ้าลงไปข้างล่างอ่ะ 1,600 จุดอ่ะถึงหรือเปล่า ระยะพอไหม คุณจะต้องคำนวณ money management ได้ใช่ปะคุณจะต้องรู้ว่าไอ้ 1,700 จุดอ่ะคุณยอมรับความเสี่ยงได้เท่าไหร่ สมมติความเสี่ยงของคุณตรงจุดเนี้ยได้ 1% อันนี้ของ Xstation จะมีแพลตฟอร์มนี้คือโคตรง่าย คุณแค่คลิกวางตรงนี้ SL ลากขึ้นไปคลิกที่ 2 TP คือคลิกที่ 3 ค่ะ ขึ้นมาให้เลยคำนวณให้คุณเลย คุณบอกว่า 1% เนี่ยคือประมาณ 170 เหรียญ คุณก็พิมพ์ตรงนี้ไปเลยค่ะ พิมพ์ตัวเลขไปเลยว่าลบ 170 ตรงนี้ถ้าหากว่าคุณจะเทรดนะ คุณบอกเฮ้ยเดี๋ยวก่อน ราคาที่เราจะเข้าตรงนี้มันราคาสมมติว่าเป็น now นะ2492 คุณก็อยู่ที่ 2492 นี่แหละอ่ะอีก2493 ป่ะอ่ะประมาณ 2493 แล้วกัน คุณจะ sell 2493 แล้วคุณบอกว่าคุณสามารถที่จะขาดทุนได้ประมาณ 170 เหรียญ หรือบางทีคุณเห็นแล้วว่าเฮ้ยตอนนี้มันขาดทุนเนี่ยประมาณ 17 pip ถ้า 17 pip อ่ะกับจำนวนหลอตที่คุณใส่อ่ะ1หลอตอ่ะมันไม่ได้ว่ะ ถ้า1หลอตตรงนี้คุณเห็นว่า volume ใช่ไหม volume อ่ะมัน1หลอตถ้าขาดทุนคือ 1,700 เลยนะ แต่ฉันได้แค่170เหรียญอะแล้วคุณก็ต้องไปนั่งแบบคำนวณสูตรว่าต้องใช้จำนวนหลอตเท่าไหร่ถึงจะได้หลอตออกมาใช่ปะคุณไม่ต้องค่ะ ถ้าคุณใช้ Xstation อะถ้าคุณใช้ XTB App อะคุณไม่ต้องไปนั่งคำนวณสูตรค่ะว่าเฮ้ยฉัน ได้170เหรียญ57 pip ฉันจะต้องคำนวณแล้วออกมาฉันต้องกดกี่หลอตคุณไม่ต้องค่ะ คุณมาคลิกตรงนี้เลยแล้วคุณอยากรู้ว่าเฮ้ย170เหรียญอะ0.1 ได้ไหม0.1 17 pip มันขึ้นมาให้เลยเห็นไหมคะ17 pip อะก็คือมันขึ้นมาให้เลยลบ170เหรียญง่ายไหมคะคุณไม่ต้องเสียเวลาไปคำนวณคุณไม่ต้องเสียเวลาไปคิดว่าฉันจะต้องเทรดกี่หลอตคุณไม่ต้องเสียเวลาไปเปิด pip value ว่ามัน pip value เท่าไหร่ตรงนี้มีให้หมดเลยค่ะเห็นไหมเห็นว่า pip value ใช่ไหมคะตรงเนี้ยมี pip value บอก คุณไม่ต้องเสียเวลาไปดูว่าเฮ้ยค่า swap ค้างคืนเท่าไหร่มันมีบอกหมดตรงนี้อ่ะคุณต้องการกำไรนะ take profit คือ17 pip เราแค่พิมพ์แบบนี้แหละนะเห็นไหมแค่มันอยู่แค่ volume ถ้าเราคลิกเปลี่ยน volume ล่ะ ตัวเลขเปลี่ยนจำนวนเงินเปลี่ยน เราบอกว่า 1% คือ170แล้วเราต้องการจะเข้า sell ราคานี้อ่ะคุณก็กด sell ไปเลยมันก็จะถามว่าคุณเช็คดีๆนะเนี่ยเป็น new order ของคุณนะคุณจะเข้าที่ราคานี้ใช่ไหม SLTP ที่ตามนี้ใช่ไหมคุณโอเคใช่เปล่า confirm กดไปเลยพอคุณกด confirm order มันก็จะขึ้นมา มันก็จะบอกเลยว่าเนี่ยคุณเนี่ยวางไม้ sell limit ตรงนี้นะ SLTP อยู่ตามนี้ เห็นไหมคือมันง่ายเลยถ้าคุณอะบอกว่าเฮ้ยผมอะต้องการจะเทรดทั้งหมด3ออเดอร์วันนี้ผมมีความเสี่ยงที่จะสามารถเข้าได้เนี่ยวันนี้นะคือ500เหรียญความเสี่ยงของผมผมวางเป็นเงิน500เหรียญเลยอาจารย์คุณก็สามารถเอามาวางอย่างนี้ได้สมมติว่าข้างบนเนี่ยถ้าราคาขึ้นมาอีกคุณบอกว่าเนี่ยตรงจุดเนี้ย ได้อีก 1% อ่ะ 1% คือไงคะคุณบอกว่า SL เนี่ยต้องอยู่ที่2513สมมติคุณก็วางไปเลย SL อยู่ที่2513จากจุดที่คุณจะเข้า sell ที่ 2,500 ถ้วนเลยแล้วกันอ่ะคุณจะเข้า sell ที่ 2,500 ถ้วน SL อยู่ที่2513เห็นไหมมันจะขึ้นมาให้เลยว่าเฮ้ย2513เนี่ย ถ้าคุณเทรด 0.1 หลอตเนี่ย13 pip นะคุณจะขาดทุนอยู่ที่130เหรียญคุณโอเคไหมเห็นไหมมันขึ้นมาให้เลยถ้าโอเคเนี่ยคุณสามารถกด sell limit ได้เลยนะแต่ถ้าคุณไม่โอเคแล้วคุณรู้สึกว่ามันยังได้อีกคุณยังเพิ่มความเสี่ยงอีกคุณก็มาคลิกเพิ่มหรือคุณจะพิมพ์ก็ได้คุณจะพิมพ์ก็ได้หรือจะคลิกก็ได้อ่ะคุณก็คลิกเฮ้ย260เหรียญคุณโอเคไหมถ้าโอเคทำไงคะคุณก็ กด sell limit ไปทีนี้คุณมาดูค่ะแล้วตรงจุดเนี้ยคุณจะ TP ที่เท่าไหร่ที่13 pip เหมือนกันหรือเปล่า TP 1 ต่อ 1ไหมถ้าคุณจะ TP ที่26 pip คุณก็มาพิมพ์ตรงนี้ก็ได้ก็คือ RR 2หรือคุณจะเอาแบบเอาแค่1 ต่อ 1ก็พอ13 pip คุณก็มาพิมพ์เลยมันก็จะขึ้นตัวเงินให้ แล้วคุณก็กด sell limit เห็นไหมมันก็คือกลยุทธ์ของการวางไม้กลยุทธ์ของการวางบริหารพอร์ตเป็นกลยุทธ์ของการวาง money management บางทีอะคุณบอกคุณจะเข้าทั้ง3จุดแต่คุณไม่รู้ว่าจะคำนวณหลอตยังไงไม่รู้จะวาง money management แบบไหนเครื่องมืออ่ะมันดีนะเครื่องมือมันช่วยคุณได้มากเลยนะคะแล้วก็เต้เองเมื่อก่อนตอนที่ไม่มี Xstation อ่ะเต้ก็ไปคำนวณเอง ไปคิดเองคำนวณเองแล้วก็ถึงจะรู้ว่าตรงจุดนี้ต้องใช้หลอตเท่าไหร่ตรงจุดนี้ต้องใช้หลอตเท่าไหร่ความเสี่ยงอันนี้ถ้าแพ้ขาดทุนเท่าไหร่ต้องไปนั่งคิดเองบวกคิดเครื่องคิดเลขเองนะคะแต่นี่ไม่ต้องละแค่คลิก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 นะสมมติเราเข้าเทรด2508เราบอกว่าตรงจุดเนี้ย SL 2513 5 pip อ่ะตรงนี้เป็นไงคะ SL 100เหรียญพอได้ไหมยังอยู่ในแผนปะแผนแรกเนี่ย170อ่ะบวก260บวกอีก100เฮ้ยเกินว่ะทำไงอ่ะเกินเรามี500อ่ะเราบอกยอมรับความเสี่ยงได้500มันเกินทำไงคะอ่ะลบ50เหรียญโอเคไหมหรือว่าจริงๆอ่ะฉันยังได้อีกนะเมื่อกี้มันเกินไป30หมายความว่าเราได้ประมาณ70ใช่ไหมคุณอาจจะเป็นแบบ 0.13 ไหม 0.13 เป็นลบ65เหรียญเห็นปะเห็นไหมคุณคลิกคุณพิมพ์ 0.13 มามันบอกว่าเนี่ยลบ65เหรียญหมายความว่า 0.13 เนี่ยได้นะมีเหตุผลแล้วก็ TP เท่าไหร่ TP จะเอา RR 2ไหมคือประมาณ10 pip ถ้าคุณได้กำไรแผนเนี้ยคุณจะได้130เหรียญง่ายไหมแล้วคุณก็ sell limit confirm ไหม confirm โคตรง่ายเลย skill ที่คุณควรมีเนี่ยในการเทรดต่อให้คุณรู้ demand supply ต่อให้คุณรู้แนวรับแนวต้านต่อให้คุณรู้กลยุทธ์ Elliott Wave Harmonic หรือรู้อะไรก็แล้วแต่นะที่เป็นจุดเข้าเทรดเทคนิคการเทรดทั้งหมดอะสุดท้ายอะกลยุทธ์ในการวางไม้ก็โคตรสำคัญเพราะมันจะต้อง money management อันนี้เป็นตัวอย่างในการวางไม้ที่ได้ให้ทุกคนได้เรียนรู้ได้ถามคุณหน่อยว่าจริงไหมว่าวันเนี้ยเวลาที่คุณจะเข้าเทรดคุณยังต้องมานั่งคำนวณเพื่อคิดว่าคุณจะต้องกดหลอตเท่าไหร่ ใช้ความเสี่ยงเท่านี้ต้องมาคำนวณว่าจะกดหลอตเท่าไหร่หรือไม่จริงฉันอยากจะกดหลอตเท่าไหร่ฉันกดไปเลยวันนี้ฉันอารมณ์ดีฉันอยากจะกด1หลอตฉันกด1หลอตวันนี้อารมณ์ไม่ดี กดสัก2หลอตอะไรอย่างเงี้ยคือบริหารพอร์ตด้วยอารมณ์หรือบริหารพอร์ตด้วย money management ค่ะทุกคนถ้าหากว่าเราเนี่ย ตั้งใจจริงๆที่อยากจะให้อาชีพเทรดเดอร์เนี่ยเป็นอาชีพที่ทำให้เราอะมีชีวิตที่ดีขึ้นขอให้คุณเชื่อถ้าคุณเห็นว่าเต้ยเป็นหลักฐานความสำเร็จในอาชีพนี้คุณเห็นแล้วว่าอาจารย์เต้ยทำได้คุณเห็นแล้วว่าเฮ้ยอาจารย์เต้ยเนี่ยคือมีผลลัพธ์ให้ดูแบบเยอะแยะเต็มไปหมดเลยผลลัพธ์อาจจะไม่ได้หมายถึงผู้คน ที่เป็นนักเรียนมากมายแต่ผลลัพธ์ก็คือผลลัพธ์ของการใช้ชีวิตของเต้ยที่คุณบอกว่าเฮ้ยอยากจะมีชีวิตแบบนี้บ้างคุณก็สามารถเป็นได้เหมือนกันนะให้ดูจากผลลัพธ์ของการใช้ชีวิตของเต้ยได้นะคะแล้วก็เต้ยจะบอกคุณนะคะว่าชีวิตของเต้ยเนี่ยจากที่คุณเห็นว่าโหมีบ้านมีรถมีอะไรแบบเยอะแยะเต็มไปหมดสมบัติมากมายคุณรู้ไหมคะว่าเหมือนรถหนึ่งคันเต้ยจะซื้อรถ เหมือนซื้อเฟอร์รารี่อย่างเงี้ยคันละ 30-40 ล้าน คุณรู้ไหมว่าเต้ยไม่ได้ใช้เงิน 30-40 ล้านเพื่อไปซื้อเฟอร์รารี่ แต่เต้ยใช้ความรู้นะคือมีความรู้ของเราเนี่ยเริ่มต้นเงินจากแสนเหรียญนะแสนเหรียญเดี๋ยวฉันน่ะจะสร้างแสนเหรียญเนี่ยเพื่อไปซื้อเฟอร์รารี่30 ล้าน40 ล้านคันนี้อย่างเงี้ยใช่ไหมก็เริ่มต้นจากเงินตรงนี้ ซึ่งไอ้เงินแสนเหรียญเนี่ยก็เริ่มต้นมาจากหมื่นเหรียญด้วยซ้ำแล้วก็เทรดขึ้นมาเรื่อยๆโดยใช้องค์ความรู้ของการเรียนรู้ของเราที่เราอะรู้ว่าพวกพฤติกรรมทองเทรดแบบไหนก็ใช้เทคนิคกลยุทธ์จากที่เต้ยสอนทุกคนในคอร์สทองคำนี่แหละค่ะเอามาเทรดนะเต้ยใช้ทองคำเทรดทองคำเป็นหลักเลยในการเทรดไม่ว่าจะสร้างอะไรก็แล้วแต่เต้ยก็ตั้งต้นจากเงินหมื่น เต้ยใช้ทุกอย่างนะเป็นความสนุกเป็นความท้าทายเราสร้างเงื่อนไขมาให้ตัวเองว่าเฮ้ยถ้าฉันจะซื้อรถคันนี้อ่ะฉันเริ่มจากเงินเท่านี้นะแล้วก็เทรดเทรดเทรดเพื่อไปซื้อมัน ไม่ใช่ว่าพยายามทุกอย่างเพื่อเก็บเงินให้ได้30 ล้าน40 ล้านเพื่อจะต้องไปซื้อรถไม่ได้เทรดค่ะเทรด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 แล้วก็ได้มัน แล้ว ยังไงต่ออะเต้ยก็ต้องมานั่งคิดใหม่เต้ยจะทำอะไรต่อทำอะไรต่อทำอะไรต่อ นึกออกไหมคะคือเต้ยอะ ปัจจุบันอย่างที่บอกเนาะว่าเต้ยคลิกอะคลิกเทรดไม้หนึ่งอะกำไรขั้นต่ำก็คือ3ล้านเหรียญคลิก1คลิกกำไรขั้นต่ำคือ3ล้านเหรียญละ คลิกเดียวแล้ว TP เนี่ยคือ3ล้านเหรียญ แต่ถ้าไม้นั้น SL คุณก็รู้เลยเต้ก็แพ้3ล้านเหรียญเหมือนกัน คลิกเดียวนะที่เวลาเต้กดเทรดอะแล้วมัน SL แผนนั้น SL 3ล้านเหรียญก็3ล้านเหรียญแต่ถ้าหากว่า RR เกิน1แผนถัดไปได้เทรด R เกิน1เป็นไงคะ กำไรถ้า1 1คือ3ล้านเหรียญเต้ได้แน่ๆถ้าเกิน1เต้มากได้มากกว่านั้นแล้วสักวันหนึ่งถ้าคุณมาอยู่ในจุดนี้คุณจะเข้าใจจุดที่แบบว่ามันง่ายเกินไปมันง่ายเกินไปแล้วมันเทรดง่ายเกินไปแค่คิดเงินก็เข้าคิดเงินก็เข้าแล้วคือมันง่ายเกินสำหรับเต้ยแล้วความท้าทายมันไม่มีจนถึงจุดหนึ่งที่เรารู้สึกว่า มันน่าเบื่อมากเลยอะ มันน่าเบื่อมากเลยแล้วมันไม่มีความสนุกไม่มีความท้าทายอยู่เลย มันก็เลยเป็นสภาพที่คุณเห็นด้วยว่า อยู่นิ่งๆไม่ได้เดี๋ยวทำโน่นอีกแล้วเดี๋ยวทำนี่อีกแล้วนะเดี๋ยวสอนอีกแล้วเดี๋ยวทำไอ้นี่อีกแล้วมันอยู่เฉยๆไม่ได้มันไม่มีความสนุกในชีวิตมันไม่มีความท้าทายนะแล้วก็เทรดซื้อนู่นนี่นั่นสร้างออฟฟิศสร้างอะไรสร้าง academy สารพัดจะสร้างแพลตฟอร์มทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำก็คือเป็นความท้าทายทั้งนั้นถ้าหากว่าไม่มีความสนุกไม่มีความท้าทายระหว่างทางคุณก็อาจจะไม่ได้เห็นเต้ยในวันนี้เราก็ได้ นะคะแล้วชีวิตมันก็จะน่าเบื่อค่ะ ถ้าคุณเข้าใจคำว่าชีวิตมันน่าเบื่อ ในวันที่เราอะไม่ทำอะไรไม่สร้างคุณค่าอะไรเลยอะคุณจะรู้เลยค่ะว่า เกิดมาครั้งหนึ่งอะแม่งโคตรแบบ ไม่รู้จะพูดยังไงอะเกิดมาครั้งหนึ่งอะถ้าคุณไม่ทำถ้าคุณไม่สร้างตำนานอะชีวิตมัน ไม่มีอะไรดีเลย เต้ยเชื่อว่าคุณเข้าใจสิ่งที่เต้ยพูดดังนั้นเนี่ยถ้าคุณตั้งใจจริงๆที่จะให้อาชีพเนี้ยเป็นอาชีพที่คุณทำแล้วมันจบ สำเร็จทุกพื้นที่ในชีวิตอะเป็นกำลังใจให้ทุกคนและเต้ยเชื่อว่าทุกคนทำได้เพราะวันนี้เต้ยก็มาจากติดลบไม่เคยประสบความสำเร็จในเรื่องการเทรดมาก่อนไม่เคยเรียนรู้เรื่องการเทรดมาก่อนไม่เคยเจอคนที่สำเร็จในอาชีพนี้มาก่อน วันนี้คุณโชคดีที่เจอเต้ยที่สำเร็จในอาชีพนี้คุณโชคดีที่เจอหลักฐานความสำเร็จในยุคนี้มีคนทำได้เยอะแยะคุณโชคดีที่เจอ เรื่องเทรดในยุคที่มีคนทำได้มากมายนั่นคือทุกๆหลักฐานความสำเร็จที่คุณสามารถนับทุกความสำเร็จของทุกคนได้แล้วคุณเองก็จะเป็นคนนั้นเช่นเดียวกันสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะคะแล้วถ้ามีโอกาสอยากรับพลังจากเต้ยเต็มๆนะมาเจอกันได้ที่จับมือทำเทรดทองเป็นที่หาดใหญ่นะยินดีที่จะเป็น mentor ให้กับทุกคนในวันนั้นใครได้เจอได้มีโอกาสได้เจอกันมาพูดคุยกันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
ในช่วงเวลาที่ราคาทองคำพุ่งสูงขึ้น และก็เป็นที่สนใจของคนไทย ตลาดของทองคำมีความผันผวนของราคาสูง การมีความรู้ที่ถูกต้องจึงเป็นสิ่งสำคัญในการเทรดทองคำ Bravo Trade Academy เห็นความสำคัญในเรื่องนี้ เราจึงมีโครงการที่จะให้ความรู้เกี่ยวกับการเทรดทองคำทั่วประเทศ โดยครั้งนี้เป็นโอกาสของคนหาดใหญ่และชาวภาคใต้ ที่จะได้เรียนรู้และเข้าใจตลาดทองคำอย่างลึกซึ้ง ภายในงานคุณจะได้เรียนรู้เรื่องต่างๆ ดังนี้ โซนทำเงินที่กองทุนใหญ่ๆ ใช้ในการเข้าเทรด Demand และ Supply Zone ที่จะสอนอย่างเข้มข้น การดูแนวรับแนวต้านที่แข็งแรง เคล็ดลับในการเลือกแนวรับแนวต้านที่ดีที่สุดในการเทรดทองคำ The Best QM Zone พร้อมเคล็ดลับในการใช้ QM เทรดทองโดยเฉพาะ พฤติกรรมของกราฟทองคำที่พบเจอและทำเงินได้บ่อยที่สุด งานนี้เราจะเริ่มต้นเรียนออนไลน์ตั้งแต่วันที่ 28 ถึง 29 สิงหาคม และวันที่ 31 สิงหาคม ที่โรงแรมต้นอ้อยแกรนด์หาดใหญ่ จังหวัดสงขลา เราจะมีการเวิร์กช็อปทั้งวันโดยจับมือทำจริง คุณจะกลับบ้านไปเป็นเทรดเดอร์ที่เทรดทองคำที่เชี่ยวชาญแน่นอน ใครสนใจรีบทักหาแอดมินก่อนที่นั่งเต็มนะคะ